I like it cut, G.
โอ้ย โอ้ย ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ้าว ลืมบ้านเก่าตัวเองแล้ว เอ้ย
มีลูกโอ้โหจะจะดิ้นบ้า
กลับ กลับ เราจะได้อ่าไปกรุงเทพมานาน แล้วกูกดปุ่มผิดด้วยนะประเด็น
อาหารเปียก
ซิด เออใช่ โอเค นั่งฮะ โอเค ไม่ได้นั่งแบบนี้มันนานแล้วนี่หว่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ที่มันหมดเร็วก็เอาไปให้แจ็ค
โอเคได้เวลาขับรถเราได้เจอเพื่อนใหม่ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูเจออะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยออกไปจากรถ ออกไปจากรถสิช่วยกูด้วยออกไปจากรถสิ เอ้ยยา โอ้ย ไอสัตว์รถคว่ำเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยจะชนคนหรือชนผีเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้ เสียใครวะ โอเคช่างมันจะไปหาเพื่อนใหม่ดีกว่ามานี นายเป็นใครอ่ะ ฉันชื่อว่าโก้ อ๋อโอเค ฉันชื่อฉันชื่อปืนฉันชื่อส้มโอเคฉันชื่อบล็อกส์ ฉันชื่อรอนจำได้เปล่าฉันชื่อเกรซจำได้เปล่าฉันชื่อคูด ไหนจะไม่โคตรโชคดีเลยว่ะ โอ้ยพวกเราเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพกันแล้วนายอ่ะฉันไร้บ้าน แต่ฉันได้อยู่กับไอ้สมว้าวถือว่าเป็นโชคดีของนายเลย นายก็ดูเหมือนไอ้สมนะแต่แค่มันเป็นสีเขียวใช่ แล้วพวกนายอ่ะก็อยู่บ้านธรรมดานี่แหละนะ ที่เราซื้อกันมาในราคาหนึ่งบาท แล้วก็เช่าก็ ศูนย์จุดห้าบาทต่อเดือนว้าวโคตรถูก ทำไมนายรู้ลงมาฉันจุดแก้วมังกร ฮะอะไรไหนไหนบอกจุดไข่นะ แก้วมังกรน่ะเหมือนแก้วมังกรน่ะ ไอสัตว์พอคนลุกปุ๊บที่ปืนเลยนะไอสัตว์หนึ่งทุ่มนะโอ้ยเหี้ยมึงต้องเล่าให้ไวๆหน่อย ตกลงนายไปชนแก้วมังกรเหรอ ใช่ แต่แก้วมังกรมันตายไปแล้วนะ เชี่ยแล้วไงฉันจะไปติดปรึกษาไอ้สมแล้ว โอเค ถือว่าเป็นโชคดีของนายนะที่มีที่ปรึกษา โอเค พูดปล่อยแล้วเนาะ จัดด้วย ฝากไว้นะอีกที ฉันจะไปปรึกษาสมละไอ้เหี้ย ไม่ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ ตีสามอ่ะทำไมวะ ฉันไม่รู้จะปรึกษาหน่อยอ่ะปรึกษาเหี้ยอะไรตอนตีสามปรึกษาเรื่องแก้วมังกร แกแกแก้วมังกรเหรอ ใช่ เพราะฉันไม่อยู่อ่า อ่า เมื่อวานเมื่อวานฉันจะไปชนแก้วมังกร มันมาชนสโลกเจอชนผีแล้วมั้งไอ้เหี้ย เหี้ยแหละ อ่า อ่าฉัน ฉันคิดว่ามันน่าจะเริ่มแปลกๆแล้วใช่ แล้วทำไมนาย นายถึง มี มือสีฟ้าด้วย โอ้ยกูดักหัวเหี้ยกูดักหัวโอ้ย เออ ว้าย
ทำไมมึงใส่กางเกงยีนเนี่ย เอ่อฉันไปเจอบานาน่ามา เอ่อฉันเพิ่งไป กูเลยรูดซิป ไอ้เหี้ยว่าแล้ว เออก็ไม่แปลกหรอก กูถอดกางเกงก็ได้ โฮช อะไรนั่นน่ะ อะไรอ่ะ โอ้ อา
แฟนเราเองแฟนเราชื่อปื๊ด
อ้าวหวัดดีปื๊ด
หวัดดี
อ่าน่าเจอกันได้ไงอ่ะ
ฉันจะต้องแค่แขก ใช่ฉันเป็นคนหลงทาง ฉันไม่มีบ้านไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอเคถ้างั้นมากินข้าวกับเราไหม
โอเค ร้านอาหารอยู่ไกลไหมอ่ะ
เราต้องเอาเรือกลับไปเว้ย
มาเรากลับไป เราเดินไปที่ท่าเรือดีกว่านะจะได้เร็วกว่านี้โอเค จะได้เร็วแรงทั่วไทย โอเคเรามาถึงกันไวมากเลยนะเหมือนว้ามากเลย
เออใช่ เพราะเราใช้วาร์ปไง
ไอ้เหี้ย
โอเค เราถึงแล้ว เดี๋ยวหยุดแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวฉันไปสั่งอาหารนะ มัมมาเมียเจ้าต้องการอะไร ฉันเอาอ่า อะไรดีวะ เค้กเอ่อเค้ก เค้กก้อนหนึ่งก็แล้วกัน โอเคครับ เอาไอติมพับด้วยไหมครับ อ่า โอเคครับ ไม่เสียงแปลกๆวะ โอเคคอ ใช้วิชา ฝึกมาอืม ปากหวายเออไปกับปากเออ แก แก แกทำไรอ่ะฉันฆ่าแก ฉันฆ่าแกแก แกทำให้ฉันเจ็บปวด โอ้ไม่อะ
แกทำอะไรเพื่อฉันเหรอ ฮะนายทำฉันหนักเกินไปแล้วนะ
แล้วทำไมวะมันเกี่ยวอะไรกับเอง
ฉัน มัน เกเรยังไงล่ะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไง
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ใจมันไม่ฟัง
ไม่อย่าแก้ตูดไม่
หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
ไม่
ใช่
ไอ้เหี้ย ไอ้สองมึง
เราดูเรานะดูแมวนะมันเดินเล่นอยู่นะลูก นู่อยู่นะ
ใช่
เออรู้แล้ว
ใช่
ใคร ใคร
เจ็บ
เชี่ย
เจ็บ
เชี่ย
เจ็บ
เชี่ย ไอ้สัตว์มึงเลิกมึงจะได้เป็นคาปูเชฟเชี่ย
อ่าก็แค่ประมาณนั่นแหละส่วนไอ้พวก อ่าไอ้พวกเด็กใหม่ไอ้พวกเพื่อนใหม่เราฉันเพื่อนจะมาที่อะไรอีกหนึ่งคนมัน มันคือฝาแฝดฉันเองแต่ตัวมันสีเขียวฉันเตือนจะไอ้ปืด
โอเค ก็ ยินดีต้อนรับเด้อ ใช่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากหรอก เพียงแค่ว่าอย่าให้มันเป็นไอ้พวกสายลับไอ้ โมไอ้พวกโมโนก็แล้วกัน
โอเค
เราต้องมีสายลับกับตัวเองด้วย
ใช่
ซึ่งสายลับของเราคือ ไอ้ปื๊ด
ฮะไอ้ปืดมึงเอาจริงดิ
เออใช่ ไม่ก็ไอไอไอเกรด
อ่า
หรือว่าไอ้ปื๊ดดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้ไม่เข้าใจผิดเกินไป แถมมันไม่ใช่สองมันเป็นตัวสีเขียวอ่ะ โอเค
แล้วจะไม่บอกไอ้ปืนให้
อุ้ย เนี่ยเราดูยี่อะไรอยู่เนี่ย
ใช่แล้วดิ
เราดูยี่อะไรอยู่ ไอ้มึงเลิก ดีแล้ว และฉันก็จะทำงานฝึกขว้าง ขว้างอะไรวะ ไม่ใช่ขว้างสิ คือทำไมนายเจ็บปวด
แต่เด็กทำมาไปไหน
อ้าว ประตูลุกกันมาได้ไงวะ แล้วก็
เราคงเบื่อหน้าดู
ข้าว หนึ่ง
ไม่มีอย่างอื่นเลยก๋วยเตี๋ยวไม่มา
โอเค
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง